วันที่27พิัตจิกายน2567สดวดมนต์16บทครั้งที่6ขพรพเจ้านัระกรังสีุ่วรรณรหัส224ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริษตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบ,บูชาและอาจารยาบูชาแดกครูบาอาจาราย์ทั้งหลาย ขอจิตของพระพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจดจ่อและอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเธอลิปมีสวดด้วยกัน4บ,บทบทที่1ชุมนุมเทวดาบทที่2นมมสการพระพุทธเจ้าบทิสา3กตรสนาคมบทที่4ส,สัจจปร,ริยัคาถา,าบทที่1ชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตราคันชนตุเทวตาสาัทธรรมวุณิราชาสสุนันตุสักขะโมคันธังสัคเเกาเมจุลุเปคิริสิภะตะเตจันตาลิเฆมาเนทีเประเทจัคตาเมตาลุวะนัคขะเมคะเฆหะวัตถุมหิเขตเตกุมมาจายันตุเทวาชลาละวิสเนเอกขะ นาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวะระวัจนางสาทโกเมสุนันตุธรรมสวนกาโลอยมพัทันตาธรรมสวนกาโลอยัมพะทันตาธรรมสวรกาโลอยมพัทันตา,ทา,นา,า,นตาบทที่ 2, สองบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่สามบทสวดไตรสรณคมทุกทางสารณังขชามิธรรมังสรณังขชามิสังฆังสรณังขชามิทุติยัมปิ พุทธังสารนังขจามิทุติยัมปิทำมังสารนังขจามิยุติยัมปิสังขังสารนังขจามิตติยัมปิพุทธังสารนังขจามิตติยัมปิทำมังสารนังขจามิตติยัมปิสังขังสารนังขจามิบทที่ส่วสสัจจาถาทัดเมสารนังอัญญ์ทุตโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวาเชนะสดทีเมโหตุสัพพะทา รัติเมสระนังอัญยางธรรมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมโหตุสัพพทารัติเมสระนังองัญยางสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมโหตุสัพพทาคลุปถัดไปบทที่ห้ามหาสมัยสูตร